เดี๋ยวโจ๊กอ่ะเดี๋ยวไม่ใช่แกโจ๊กปะเนี่ย
ไม่ได้ล้อเล่นครับเสียงผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ลองนะไอ้โจ๊กมาแทงมึงนะ
เสียงผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับพี่
หน้าก็เหมือนด้วย
<laughs> น่าเหมือนอีก ไม่ใช่กันหางวะเนี่ย
ผมเพิ่งเข้ามาครับ
ขอหน่อยดิขอดูบัตรหน่อยดิ
ครับได้ครับ
ชื่ออะไร
ชื่อเจฟครับชื่อเจฟ
กดบัตรให้ดู ไม่ต้องคุกเข่า
คุณขู่ข่มขู่กระทำชำเรานะเนี่ย
ผมบอกว่าไม่ต้องคุกเข่าผมคุกคุกตรงไหนเนี่ย
คุณตำรวจ
ทำไงอ่ะ
ผมบอกว่าผมจะดูบัตร แล้วคุณจะคุกเข่าทำไมเนี่ย บ้าหมดแล้ว นะครับขอดูหน่อยดิกดบัตรตอนกดยูทนะ
กดแล้วขึ้นนะเปล่าพี่
ไม่ขึ้นครับอีกที ขึ้นที่นู้นมาข้างหลังมั้งถอยมาดิ
มีอะไรตอนนี้
ไม่เหมือนเสียงเหมือนไอ้โจ๊กก็อยากรู้ใครเชียว ไม่ขึ้นครับดูหน่อยขอดูหน่อย
เราถอยออกก่อนก็ได้เผื่อไม่ขึ้น
ไม่กำลังขึ้นแล้ว
ขึ้น ขึ้นมาครับ
ไม่ขึ้นครับ
แล้วพี่ดูเองได้ไหม มันกดไม่ได้อ่ะ
กดบัตรอะไรอ่ะมันเป็นบัตร ไอ ดี card นะ
ใช่ใช่
ไป
ถ้าจะไม่ขึ้นวะขึ้นไหมของผมอะ
อามี new player card อ่ะ
ของผมขึ้นไหม
ไม่ใช่นิ้ว
ขึ้นครับขึ้น
กด
ทำได้เหรอ
คลิกขวาแล้วกดยูทใช่
พี่ขึ้น
นี่ไง เออของหนูขึ้น
เออ
เขากดบัตร new player เปล่า
ไอ ดี card อันแรกเลยนะในกระเป๋าอะอันแรกเลย
อันแรกเลยอ่ะท้ายสุดอ่ะ
ประเทศโคตรหน่วง
เออขึ้นแล้วแค่นั้นน่ะ
อ๋อโอเคกดบัตร new player
เออคุเออมีคุกเข่าหน่อยดิ มีบัตร new player ใช่ไหม เลขอะไรคุณอะ ไม่ต้องไม่ต้องพูด ช่วยปลอบใจด้วย
มัน มันหน่วงแบบนี้ปกติปะ
ขอบคุณมากครับ
ปกตินะ
ตัวแสนขายไหม
อะไรนะครับ
ตัวแสนขายไหม
คือกระเป๋ากระเป๋าค้างแบบไม่ไหวแล้วอะ
ขอบคุณมากครับ
ตัวแสนขายเปล่า
อะไรนะคะ
อ่าไม่เป็นไรคุยข้างหลัง
น้องผมถามว่าตัวแสนขายหรือเปล่า
ตอนแสนพี่อาหลงจะเอาอ่ะพี่จะเอาเท่าไหร่อ่ะพี่ทอนนี่
ฮัลโหลอ่ะฮัลโหลเอาเท่าไหร่อ่ะ
ขายไม่ถามกูเลยได้เจฟ
พี่อาหลงเอาสองหมื่นครับ
เออผมก็อยากได้สองหมื่นเหมือนกันอะ
พี่โทนี่จะเอาไหมล่ะ
เอา
พี่โทนี่เอาเอาไปเลย
โอเค
โทนี่ได้อะไร
เลข สี่เก้าสาม เออตัวคุณเต็มอะผมให้ปิ่นโตเพิ่มไม่ได้อะ
ผมให้เงินไปแล้วพี่ผมให้เงินไปแล้ว
พี่พี่ก็ให้ไปแล้ว
โอ้ย
เอาใช่เหรอ
ใช่
พี่ให้ไปเท่าไหร่วะน่ะ
ไม่เป็นไรให้เขาเถอะสี่เก้าสามครับ เลขอะไรเรา
งั้นพี่ไปขายยาก่อนนะตอนนี้
เก้าสองครับ
แวนพี่ไปทำงานก่อนนะเจอกัน
ครับพี่เจอกันครับทำงานอะไรทำงานอะไรพี่
มีอะไรโทรมามีอะไรโทรมา
ทำงานอะไรครับ
ลากพี่แจ็คไปขายยา
เฮ้ยเอา
มันไม่ขึ้นอ่ะมันไม่ใช่หนึ่งเก้าสองมันเป็นคนหรือเปล่า
เหรียญ
ใครเข้าตู้ไปดูตู้
เหรียญเงินขายแล้วเหรียญ
ไอคนเนี้ยมันชื่อศูนย์ศูนย์ตลอดเลยเว้ยเวลามันเข้ามา
ขวาขวาขวาเปล่า
ไม่มันเป็นอีกทุกคน
แปดสองสามแปดสองสามพี่โทนี่ขอโทษครับ
ไปดูไปไปดูไป
ไอ้เจฟ
อุ้ย
กูตาย
เอาทำไมต่ออ่ะ
อาหารหมดดูส่ง เนี่ยกระเป๋าอะไรอ่ะ
เออสี่เก้าสาม
จังเลยคิดถึงจังเลย
ขอบคุณมากครับ
สี่เก้าสามโอเคครับเอาไปส่งโรงพยาบาลเถอะเอฟ เขาสลบ
เอาไปเลยอ่ะ
ไอ้โจก็ชัด
มันเป็นรถไปด้วยวิ่งไปแล้วกัน
จักรยานนะ
พี่ครับเหรียญเหรียญเงินนี่เหรียญเท่าไหร่พี่
พันหนึ่งครับ
ผมมีสามเหรียญนะพี่ยังไหมครับ
เอ่อเอาฮะเลขสี่เก้าสามครับ เลขอะไรครับ
เออแป๊บนึงนะครับ
เออไม่ซื้อเรื่องผมซื้อตั๋ว
เลขแปดเจ็ดหกครับ
มันต้องใช้เราเดาเยอะไอ้หลงเขาไม่คิดอะไรเรื่องแค่นี้หรอก เชื่อผมเถอะ
เนี่ยทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวจะไปแล้วครับ
อ๋อจะไปแล้วเหรอเฮียจะบินแล้วเหรอ
ใช่ไปแล้วไปบ้านขายยาแล้วเก็บเงินแดงมาด้วยต้องใช้
จัดไป
พี่แวนขายยาวเว้ยเอาวะ
เราคิดมาก เขาไม่มีอะไรหรอกเชื่อผมว่าเราไปพนันกันปะเดี๋ยวจะมีว่าโดนกระทืบแน่เลยกูอ้า ฮัลโหลเฮีย
เหรอว่าไงน้องชาย
เอ่อผมเห็นว่ามันมีคนชื่อเจฟมันขายตั๋วไอ้แสนอะแล้วมันมันบอกว่าเฮียจะซื้ออะแต่ผมซื้อมาแล้วอะดิ
เอ่อไม่เป็นไร
โอเคครับเฮียถ้าทำอะไรทำอะไรอะไปป่ะวันนี้คืนนี้มันเกิดไหม
ไม่ไม่ไม่ได้ไปครับ
ไม่ไปเหรอโอเคครับเฮียงั้นเดี๋ยวกลับมาเจอกันถ้าเล่น
เออ
โอเคครับ จบ เราจะไม่มีคำลาเพราะเราจะกลับมาเจอกันใหม่ บ๊ายบายนะครับ